ก็คือประมาทเรื่องอุปมาอุปไมยจะไปเน้นเรื่องอื่นเยอะๆแต่ความจริงแล้วอุปมาอุปไมยถ้าเราเตรียมตัวให้เยอะนะครับ ถ้าออก5ข้อเราก็จะเก็บได้หมดเลย5ข้อ ในทางตรงข้ามถ้าเราไปเน้นเรื่องอื่น ซึ่งเรื่องอื่นนั้นก็ไม่แน่ว่าจะออกหรือเปล่า แต่ถ้า เราไปสอบแนวของกพ.กพ.เขาก็ออกอยู่แล้วออกบ่อยอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวมาให้ดีคือไม่ควรพลาดในจุดเล็กจุดน้อย ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับและแนวการสอบราชการนะครับ โดยปกติการสอบราชการก็จะมีอยู่3ภาคด้วยกันนะครับ ภาคแรกก็คือภาคกก็จะแบ่งออกเป็นคณิตศาสตร์กับภาษาไทยนะครับคณิตศาสตร์หรือว่าความสามารถในการวิเคราะห์เหตุผล โดย VCD ที่ทางกลุ่มได้จัดทำขึ้นก็จะอยู่ในหมวดของคณิตศาสตร์หรือว่าความสามารถในการวิเคราะห์เหตุผลนะครับในชุดที่1กับชุดที่2ส่วนชุดที่3ก็คือ จะเกี่ยวกับภาษาไทย ส่วนภาคขอก็แล้วแต่ว่าหน่วยงานเขาจะเปิดสอบเมื่อไหร่นะครับ ในส่วนของภาคคอหรือว่าสัมภาษณ์นะครับ ก็จะเป็นด่านสุดท้ายก่อนที่ ผู้สอบนั้นจะผ่านแล้วก็ขึ้นบัญชีได้รับการบรรจุนะครับถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก ถ้าเรียงลำดับความสำคัญก็จะสำคัญทั้งหมดแต่ว่าในการเรียงคะแนนก็จะเรียงตั้งแต่ภาคคอภาคขอแล้วก็ภาคกอนะครับ ดังนั้นบางครั้งในการเตรียมตัวสอบภาคกภาคขอผ่านแล้วก็ ภาคคอคือไม่ได้เตรียมตัว ดังนั้น อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ด้วยโดยปกติแล้วการสอบสัมภาษณ์ ก็จะถามเกี่ยวกับทั่วๆไปโดยจะดูบุคลิก ดูความรู้ถามเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบแต่อย่าลืมในเรื่องของภาคกแล้วก็ภาคขอที่สอบมาแล้วนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาครับโดยส่วนใหญ่เขาก็จะถามเกี่ยวกับภาคขอถ้าส่วนใหญ่นะครับในการสอบสัมภาษณ์ เช่นในการสอบปลัดเขาก็เอาเนื้อหาเกี่ยวกับ ภาคขออาจจะเป็นกฎหมายหรือว่าเกี่ยวกับการเมืองอะไรมาเหล่านี้นะครับมาถาม ดังนั้นภาคคอซึ่งเป็นด่านสุดท้ายก็อย่าประมาทด้วย ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกภาค ซึ่งในการเตรียมสอบ ราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นปลัดหรือว่าเป็นนายร้อยอะไรเหล่านี้นะครับ การเตรียมสอบทุกภาคมีส่วนสำคัญหมด แต่ว่าในส่วนของการสอบ ราชการที่เขาไม่ได้ขึ้นที่เขาขึ้นบัญชีไว้นะครับก็คือหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่นายสิบตำรวจไม่ใช่นายร้อยตำรวจ เช่นปลัดอำเภอหรือว่าเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายแผนหรือว่าเจ้าที่อื่นๆนะครับ หน่วยราชการพวกนี้นะครับ ปกติก็จะมีการใช้ภาคกของกพ.เป็นกลางเป็นมาตรฐานนะครับดังนั้นถ้าท่านมีภาคกอยู่แล้วเวลาเขาเรียกสอบอาจจะเป็นการเรียกสอบปลัดหรือว่าเรียกสอบเฉพาะตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็สามารถเอาภาคกนั้นไปยื่นได้ ท่านก็สอบเฉพาะภาคขออย่างเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญมาก จะมีส่วนช่วยให้ท่านสามารถสอบบรรจุได้ เพราะว่าในการสอบนะครับ ถ้าสอบภาคกและภาคขอวันเดียวกัน การเตรียมตัวอ่านหนังสือก็ย่อมที่จะเยอะอย่างแน่นอน เช่นในการสอบปลัด ครั้งปี 48 ที่ผ่านมา ถ้าท่านมีภาคกอยู่แล้ว ก็เอาไปภาคกไปยื่น ก็จะสอบเฉพาะภาคขอ ก็คืออ่านหนังสือเฉพาะภาคขออย่างเดียว ก็จะได้เปรียบกว่าคนที่สอบทั้งภาคกและภาคขอ นอกจากกรณีของปลัดแล้วก็จะมีหน่วยงานอื่นก็เช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ เปิดสอบโดยมีใบภาคกสามารถยื่นสอบท้องถิ่นได้ทุกหน่วยงาน ดังนั้นก็ควรที่จะมีไว้นะครับ ถ้ารักในอาชีพราชการ หรือว่าจะสอบและตั้งใจจะสอบราชการให้ได้ นี่คือเนื้อหาทั้ง3ภาคของการสอบราชการนะครับ ในส่วนที่จะกล่าวถึง ใน VCD ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภาคก โดยปกติแล้วภาคก เนื้อหาก็จะคล้ายๆกันนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของภาษาไทย เนื้อหาก็จะ เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของวิชาความสามารถในการวิเคราะห์เหตุผลหรือว่าคณิตศาสตร์ จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ถ้าท่านยังไม่เคย เข้าสอบนะครับ ก็ควรจะทำความเข้าใจแล้วก็หาแนวนิดหนึ่ง ซึ่งผมก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นแนวกพ กับแนวนายร้อยตำรวจ โดยปกติแล้วก็จะเหมือนกัน แต่จะมีบางเรื่องที่ อาจจะไม่เหมือน เช่น ในกรณีตรรกศาสตร์ที่เป็นโจทย์แบบสอดคล้องหรือไม่สอดคล้อง ก็จะออกสอบในแนวของกพแต่แนวนายร้อยตำรวจไม่ค่อยจะมีการออกสอบ ในทางตรงข้ามถ้าเป็น โจทย์เกี่ยวกับมิติสัมพันธ์เกี่ยวกับรูปภาพ ถ้าเป็นแนวกพก็ไม่ค่อยมีการนำออกสอบ แต่จะออกสอบในสนามนายร้อยตำรวจเป็นต้น ดังนั้นในการเตรียมตัวสอบ ไม่ใช่ว่าจะอ่านทั้งหมดนะครับ แต่ต้องเจาะด้วยว่าสอบหน่วยงานไหน แล้วก็หน่วยงานนั้นเขาจะออกในเรื่องไหนบ้าง ซึ่งจะทำให้เราเตรียมตัวสอบ อ่านหนังสือได้ตรง แล้วก็อ่านได้ลึก สามารถทำข้อสอบที่ยากได้ ต่อไปนะครับ จะแนะนำแนวภาคกที่ออกสอบบ่อยนะครับ ประการแรก เรื่องแรกก็คือเรื่องอุปมาอุปไมยนะครับ แนวกพไม่ว่าแนวกพหรือว่าแนวนายร้อยก็ออกสอบเหมือนกัน แล้วก็ออกประมาณ 3-6 ข้อ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของอนุกรม บางปีหรือว่าบางครั้งอนุกรมก็อาจจะไม่ออกสอบ แต่เรื่องที่ออกสอบ โดยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับ อุปมาอุปไมยออกมากที่สุด นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของสัญลักษณ์ ถ้าออกสอบก็ประมาณ 5 ข้อ ส่วนเงื่อนไขภาษาก็ประมาณ 5 ข้อ เงื่อนไขภาษากับเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับ ในการหาคำตอบอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้า ถอดภาษาถอดเงื่อนไขภาษาได้จากบทความต่างๆ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้เป็นชุดๆเลย ก็คือถ้าเป็นเงื่อนไขภาษาก็ 5 ข้อ เงื่อนไขสัญลักษณ์ก็ 5 ข้อ ต่อไปก็คือบทความสั้น ในเรื่องของบทความสั้นนะครับถ้าเป็นสนามของนายสิบตำรวจถือว่ามีการออกสอบบ่อยมาก แต่ถ้าเป็นสนามในระดับ3บทความยาวจะออกสอบมากกว่า ในบทความยาวบทความสั้นทางกลุ่มก็ได้จัดทำเป็น VCD ชุดที่3นะครับจะอยู่ในหมวดวิชาเกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ ก็เวลาบรรยายผมก็จะ แนะแนวเกี่ยวกับเทคนิคในการหาคำตอบเช่นในเรื่องของบทความยาวถ้าคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีเทคนิคปกติเจอข้อสอบก็จะอ่านเลยนะครับสมมติว่า บทความมีอยู่2หน้ากระดาษก็จะอ่าน2หน้ากระดาษไปเลยแล้วก็ไปดูคำถามซึ่งจะทำให้เสียเวลามากๆยิ่งเป็นการสอบของนายร้อยตำรวจอาจจะทำให้ทำข้อสอบไม่ทันนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เสียดายอย่างมากดังนั้นใน VCD ชุดที่3เกี่ยวกับภาษาไทยก็จะแน่ว่าบทความสั้นควรอ่านยังไงควรวิเคราะห์ข้อสอบยังไงบทความยาวควรจะดูอย่างไร เช่นจะยกตัวอย่างบางจุดนะครับเช่นในบทความยาวที่อยากจะแนะนำให้ก็คือให้อ่าน คำถามเลยสมมติว่ามีบทความยาวมา2บรรทัดมีคำถามมา3ข้อให้อ่านคำถามเลยเพื่อที่เราจะได้รู้จุดว่า ในบทความนั้นๆถ้อยคำหรือว่าตรงไหนมันเป็นจุดสำคัญ ในทางตรงกันข้ามถ้าเราอ่านบทความก่อนเราก็จะไม่รู้เราก็จะอ่านแบบผ่านๆแต่ถ้าเราใช้วิธีอ่านโจทย์ก่อนอ่านคำถามก่อนเราก็จะรู้เบื้องต้นว่าคำถามนั้นมุ่งไปที่ตรงไหนบ้าง ตอนไหนเป็นตอนที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้หาคำตอบได้เร็วขึ้นแล้วก็ตรงประเด็น นี่ก็เป็นเทคนิคบางส่วนนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางหรือข้อมูลจากแผนภาพ ในเรื่องที่3ในเรื่องที่7นะครับก็จะออกสอบประมาณ 1-3 ข้อการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางหรือแผนภาพ ก็ถือว่าออกสอบบ่อยเหมือนกันแต่ว่าถ้าออกสอบเนื้อหาก็จะไม่ถามลึกเกินไปแต่ว่าจะถามแบบพื้นๆเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับข้อมูลในตารางดังนั้นปกติแล้ว ก็จะทำกันได้นะครับในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลจากตาราง ต่อไปภาคกในส่วนของคณิตศาสตร์ทั่วไปที่ออกสอบบ่อยนะครับ บ่อยที่สุดก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ร้อยละ เช่นถามว่าตั้งราคาสินค้าไว้100ลดให้ 20% หรือว่าต้องการลดเท่าทุนหรือว่าต้องการกำไรเท่านั้นเท่านี้ถามว่าต้อง ลดเท่าไหร่หรือมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เรื่องเปอร์เซ็นต์ร้อยละนี่ก็ถือว่าออกสอบไปมาก นอกนั้นก็เป็นเรื่องของปัญหาเลขกลหรือว่าตัวแปร ปัญหาเลขกลหรือตัวแปรก็มาจากตารางและการ มา จากตารางและการทำงาน หรือเรื่องเกี่ยวกับการนับขาจำนวนหัวของสัตว์ ถ้าเป็นระดับ1ระดับ2ก็ถือว่าออกสอบบ่อยแต่ระดับ3ก็ไม่ค่อยออกสอบเท่าไหร่แต่จะเป็นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ร้อยละแล้วก็เรื่องของรถยนต์รถไฟ นอกจากนี้เรื่องของพื้นที่ปริมาตรนะครับถ้าเป็นแนวกพ.ล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะมี เกือบทุกครั้งที่มีการสอบแต่ว่าจะออกแค่1ข้อเท่านั้นเองคือจะมีรูปเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมแล้วก็จะมีการระบายวงกลมหรือระบายสี่เหลี่ยมแล้วก็ถามว่าตรงมุมนี้กี่องศาหรือพื้นที่ประมาณพื้นที่ตรงที่ระบายนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ก็ถือว่าออกสอบบ่อยแต่ว่าออกไม่เยอะประมาณ1ข้อเท่านั้นเอง นี่คือเนื้อหาในส่วนของคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ ต่อไปข้อสอบประเภทบทความ ข้อสอบประเภทนี้ถือว่าสำคัญมากแล้วก็ออกสอบบ่อยเกือบทุกครั้งเลย โดยปกติแล้วก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือข้อสอบบทความที่มีการคิดแบบมีหลักการ ก็จะได้แก่ตรรกศาสตร์แล้วก็แบบสอดคล้องหรือไม่สอดคล้อง ข้อสอบประเภทตรรกศาสตร์ แปลความ โจทย์แล้วก็ปรับโจทย์นั้นเข้ากับหลักการของตรรกศาสตร์แต่ว่าถ้าเราจำหลักการได้เช่นในเรื่องของเหตุบังคับที่ผมได้บรรยายไปว่าไม่1กับเกิด2หรือว่า เกิดผลไม่เกิดผลอะไรถ้าเราจำหลักเกณฑ์ตรงนั้นได้ก็จะทำให้ วิเคราะห์ข้อสอบได้ง่ายยกเว้นในเรื่องแบบสอดคล้องหรือไม่แบบสอดคล้องนะครับเรื่องนี้ถือว่ายากนะครับ แต่ว่าก็ออกสอบ เยอะพอสมควรในแนวของกพ.ดังนั้นก็เตรียมตัว ในการสอบไว้ให้ดีด้วย ส่วน ข้อสอบประเภทบทความประเภทที่2นะครับก็คือไม่มีหลักการในการคิด จะเป็นเกี่ยวกับบทความสั้นบทความยาว จะเป็นการวัดการสังเกตหรือว่า